สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีวันนี้อยู่ที่หน้างาน นะครับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะนี่ครับทีมงานเฮากับมาหอดจอดถึงตั้งแต่เมื่อวานครับ ตั้งเวทีเครื่องเสียงไก่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับนี่นี่ครับอีก ติดไฟนิดหน่อยเพราะว่ารอฉากทีมงานของบิว น้องบิวเนาะบิวของปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ เออเป็นว่าจ้างทีมงานมาอ่า ลงให้นะครับงานพิกนิกเนาะ รถที่ที่รถเครื่องเสียงเพิ่นยังบ่ทันแล้วว่าซั่นเออเพิ่นได้เอิ้นนะเป็นใส่นะอุบลสันต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก่อนครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับคิวงานวันนี้นะครับ เวทีเฮาก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์ ครับรอแต่ที่ฉากของ ปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์เนาะครับเนาะนี่ครับทีมงานก็ลงเครื่องเสียงเรียบร้อยไปแล้วเหลือแต่ไฟอ่าคานไฟก็รอป้ายไฟมาใส่เนาะเออ ครับ สถานที่เอ่อกว้างขวางหน่อยจักหน่อยครับผม หญ้าเผาใหม่ๆอาจสิดำตีนแหน่จักหน่อยเออ นี่ครับติดถนนใหญ่ ไปพาด นะครับทีมงานเราคอยซอยกันคนละไม้คนละมือพุ่น ติดพื้นติดไฟเออ เตรียมพร้อม นะครับ เสร็จงานนี้แล้วก็กลับบ้านครับบ่มีงานนะครับสิบเก้าพุ่นพอกันอยู่บุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีเฮา ยี่สิบครับ ขอนแก่นของโตเกียวมิวสิกครับผมสิบเก้าลำสิงครับผมเออ สิบเก้ายี่สิบแล้วก็ยี่สิบสี่ในงานโตเกียวอยู่อุบลราชธานีมันกันยังหาสถานที่บ่ได้อยู่ครับ อ๋อครับหมองโลกก็มีอยู่แต่ว่ายังบ่แน่นอนมาสิลง ไปกันแน่นะครับนะเราติดตามชมกันต่อไป นะครับ ยี่สิบ ห้ายี่สิบเจ็ดอีก อยู่ อยู่บุรีรัมย์กับโตเกียวลำซิ่งกับสามสิบเอ็ดกับโตเกียว หนึ่งสองหนึ่งพฤศจิกากับเป็น เปิดวงแถว มหาสารคามนะครับ ของแอดดี้ทันเดอร์ที่สองสีจันทร์วิสีอ่ะจัง รออัปเดตคิวงานกันรอชมนะครับคิวงานของออโต้สองอุบลสายซาวหนึ่งเก้าเจ็ดครับ ให้ไปสนใจอย่างไรอุบลสายซาวหนึ่งเก้าเจ็ดกับเวทีเครื่องเสียงนะครับออโต้สองยังว่างครับคิวงานยังว่างหลายครับส่งคิวกันมาไปส่งคิวมาก่อนก็ได้ไปก่อนก็ไป น้ำพนันนะครับพอได้ส่งคิวมาเออ กลับมา ทันทีโอเคครับผม เออของน้ำของในก็มีอยู่ของไฟฟ้าก็มีใส่อยู่ใครอยู่ที่งานทำมาเมื่อวานนี่ก็ได้มีไฟฟ้าอยู่ข้างนี้ครับมีห้องน้ำ ให้อยู่เศร้าอยู่ครับ นะครับ เดินทางสะดวกสบายครับนี่ไปไปไปมาสะดวกครับมาเมือง สบายครับนี่ติดถนนใหญ่ ร้านค้าร้านขายก็อยู่ทางหน้าผมครับ ร้านค้าร้านขายในงานก็สิมีคือเก่านะครับ ผมเอา นี่ครับทีมงานเขาก็ติดไฟติดยังล่อติดบ่ทันเบิดปานใดก็ล่อครับล่อมันต้องมีฉากนะครับฉากของ ปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์เนาะแบบนี้ นี่น้องบิวเนาะ เออนี่ครับทีมงานเราซอยกันคนละไม้คนละมือกันนี่ครับ หักกันไปคือกันนี้ปั่นหนึ่งไม้ยาเป้แต่งมันก็นำถึงตัวนี้นะครับระบบตู้เราลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ทั้งระบบ กลางเบสอ่า ฉากเพิ่นก็มี แปดห้องห้องมีสิบห้องเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่น เออบ่ได้ หาตั้ง แปดห้องก็ได้สิบห้องก็ได้แล้วแต่ครับแต่ว่าราคาบ่ได้ลดนะครับเด้อเครื่องเสียงไฟแสงสีจัดเต็มคือเก่า เออให้ลงย่อลงมาก็ได้ หรือเอาซ้ำนี่ก็ได้ ราคาซ้ำเก่า บางคนก็อยากได้แคบไหมก็มาเอาใส่สากเขามันขนาดนั้นเนาะ เออแล้วแต่ครับผม แต่ความสะดวกสบายพุ่นถึงว่าเราก็เฮ็ดไปนำกินไปนำอ่ะสบายสบายแล้วก็บรรยากาศอุ้ยช่วงนี้กำลังเริ่มหนาวเริ่มเย็นเข้ามาแล้วครับพี่น้องเด้อ เอออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยระวังสุขภาพไปแล้วกันนะครับทีมงานผมยังเป็นไข้แน่ผมก็เป็นครับ มันร้อนแล้วก็หนาวหนาวแล้วก็เย็นอยู่นี่แหละครับอ่ะ แต่แล้วก็สู้ๆนะครับชีวิตคอนวอยนะครับ ตากแดดตากฝนเป็นเรื่องธรรมดานะ อ่าสู้กันครับซอยกันคนละไม้คนละมือติดกัน ไฟถาบฉากฉากคนกันยังบ่ทันมาครับผมเอออีกบ่โดนว่าซั่น ครับที่มาแล้วก็ซอยกันคนละไม้คนมือไก่สีแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับอ่าแล้วนี่ก็นอนพักผ่อนเตรียมเก็บครับมาแรงเออ เต็มที่ผู้มีหน้าที่เก็บไฟก็เฮ็ดไป อ๋อจังไรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ